ลูกศิษย์คนนี้อนาคตไกลแน่นอน นี่น้ากับหลาน สอนมาตั้งแต่ อนุบาลยันมัธยมต้น เนี่ยครับฝีมือเขา นะครับ เอ่อที่บ้านก็จะยุบสามเฟสให้เหลือ single phase ในวันนี้เสร็จงานเรียบร้อย บอกผอ.ครับผอ.
มันดูไงรู้ว่าไอ้ตรงนั้นเสียตรงนี้เสีย
จะให้ผมทำอะไรครับ นี่บอกดูประตูรีโมทหน่อยรอช่างมาค่อนปีแล้ว เนี่ยยังไม่มาแก้ให้เลยเดี๋ยวผมดูให้ครับ ดูไปดูมา
ตัวนี้มาด้วยไม่ต้องเอาตัวนี้
ถอด ฝาครอบออกถอด
เอาตัวคัดมาใช้
แผ่นบอร์ดด้านบน หงายดูโอ้เสียตรงนี้ครับเอาหัวแรงจิ้ม โอ้จิ้มทีเดียว จุดเดียว โอ้เดี๋ยวคล่องปรือเลย
เก๋าจัด
อือหือเก่งมากเลยคนนี้ครับ
ของอย่างนี้อยู่แล้วมัน
ขี้
ตอนเรียนมัธยม
เอาไม่เอาตัวใหม่มาไง มันเอาตัวนี้มา
อ่านหนังสือไม่ได้
ก็นี่มัน
เนี่ยทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยนะ
ซึกไปเยอะเลย
ผมบอกให้มันเอาตัวใหม่มาไม่ได้
เย็นเย็นโรงเรียนเลิกเนี่ยก็จะมาหาผอ.
เด็กเออถ้าถ้ามันจะรู้เนี่ยมันก็ต้องไอ้นี่แหละใช่เนาะใช่แล้วก็จำ
ตลอด บอกผอ. ครับ ว่างไหมครับ บอกทำไมล่ะแอดเอ้ย บอกสอนผมมั่งครับโอ้โหเด็กคนนี้ไฟไฟเรียนรู้มากนะครับ เพื่อนฝูงเขานี่เรียนจนจบปริญญาตรี นี่ไอ้คนไอ้คนเล็กนี่คือหลานนะลูกของพี่สาวนะครับก็เรียนปวช
ไม่เอาตัวใหม่มามีอยู่แต่ ลืมตัวเก่า ซื้อใหม่มา
นะแล้วก็ต่อปวสจนจบแล้วทำงาน เอ่อเป็นพนักงานการไฟฟ้าของจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ
ข้าว เอาของเย็ดออกมาเมื่อวานก็ไม่
นะครับ ก็ เอ่
ไอ้นี่นี่
อ อะไรล่ะเขาเรียกว่า
กดลาซาด้าปุ๊บอยากได้อะไรเนี่ยโอ
ผูกพันมากับงานการไฟฟ้าพ่อเขาเนี่ยรับติดตั้งไฟฟ้าใน
้เยอะแยะ
เอาตัวใหม่มา
บ้าน นะเดินสายนะสายเมนเข้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเกี่ยวกับงานไฟฟ้าเนี่ย
ใช้ไม่ได้ดิ
มาก็จะ
เอ่อเจ้าแอดนี่เขาก็จะ
ได้แล้วมาร์กได้แล้ว
จะจะ เอ่อคลุกคลีอยู่กับ
ปากมันไวก็ใจ
นะการซ่อมการติดตั้งไฟฟ้านี่นะฮะเขาเอา
<laughs> ให้รอรออีกแป๊บนึงก็ได้แล้วนะ
หัวแรง นะเอามาจิ้ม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 ที่บอร์ด
เพิ่งเสียบไม้ด้วย
นะ ถามว่าเพราะอะไรแอดมันถึงเป็นอย่างนี้ได้
ไม่ได้
นะครับ บอกว่าอาจ
เออ
มันร้อนแต่ปากมันไม่ได้
จะเป็นสาเหตุจากฟ้าผ่า
ปลายมันงอไปแล้วเนี่ย
นะ
ร่อนจนงอ
ก็คือฟ้าผ่าปุ๊บกระแสไฟฟ้าเนี่ย
นี่
มัน
คดลวดในยังดีนะเนาะ
มันเพิ่ม มันไหลเข้ามาเพิ่มเพราะว่าไอ้ประตูนี้มันจะเปิด
เปลี่ยนหัวใหม่ครับ หัวเนี้ยมีเปลี่ยน
มีเออใช่
เปิดไว้ตลอดเวลานะครับ
ไอตัวใหม่
ขณะที่ ออนเข้าไว้เนี่ยกดรีโมทปุ๊บมันพร้อมที่จะทำงานนะครับมันก็เลยไฟเกิน นะฮะมันก็ทำให้ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรนะจุดที่นี่นะฮะเขามาลองปิดเปิดประตูด้วยการกดรีโมทดู
ว่าจะเลื่อนไอ้พนี่ออก
นะยกเบรกเกอร์ แล้วนี่ก็มาเปิดแล้ว นะครับประตูเก่าแก่มากนะครับนี่อายุ
เซนเซอร์มันก็มีปัญหาเนี่ยเซนเซอร์มันไม่ตัด
ประตูนี่ก็ยี่สิบกว่าปี
ก็ช่างมันจำเป็นต้องใช้
ส่วน รีโมทประตูหรือมอเตอร์ประตูปิดเปิดเนี่ยอายุสิบเอ็ดปี
อ่า
เนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ
มันเดินเบียดเนี่ยเซนเซอร์
โอ้เยี่ยมมากไอ้ลูกศิษย์
อ๋อได้ใช่ได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊ก
คนโปรดเนี่ย นะครับ
ลองเดินหน้ามาไหมเจ๊
ไปไกลมากเลยตอนนี้เขาอ่านหนังสือคล่องแคล่วว่องไวโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนี่ใครก็สู้เขาไม่ได้เลย
ต้อง stop ก่อน
แต่เพื่อนฝูงเขาเนี่ยนะ เอ่อเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยนะครับยังไม่มีงานทำจนเดี๋ยวนี้ นะเจ้าแอดการหลาน
ไม่ตัดว่ะ
คนนี้
เป็นบางที
เขาทำงานคู่กันมานี่ก็
มันเก๋าเก๋ามันช่างมัน
มีพี่เขยคนหนึ่งนะเขาก็ได้รับการ สั่งสมประสบการณ์ นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกของเขาด้วยที่เขาซ่อมรีโมทประตู นะให้ บอกผอครับอะไรเหรอ
เอาละแค่นั้นเองละเว้ย
ผอไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ให้แอด
แค่จิ้มหัวแรงจิ้มเดียว
เป็นรางวัล
<laughs> ประตูปิดเปิด
แล้วพรุ่งนี้ก่อน
เนี่ยคล่องหรือเลยครับโอ้ขอบคุณขอบคุณในลูกศิษย์น่ารักจัง
วันนี้จะเอาตังค์มา อ๋อให้เขาเอาบินเอาบินมาเช็คของด้วยใช่ไหม
เนี่ยนะฮะ เเขาก็เก็บสะสมเงินแล้วก็ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมด
เออ เอาบินอยู่ตรงเขาใช่ไหม
ของบ้านเขาเนี่ยนะที่ใช้ในการทำมาหากิน
โอเค
เอ่อเป็นแสนนะรวมๆแล้วเป็นแสน
อ่า
นะครับเออกล้าซื้อกล้าทำกล้าคิดนะ
แล้วแล้วเขาอยู่ประจำนี่นี่มั้ง
เออแอด ถามเขาว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปไฟฟ้าอยู่แล้วต้องไปต้องไปแจ้งอี
แอด เห็นเขากินเหล้ากินยาเขาเที่ยวเตะกันตีรันฟันแทงกันไม่ไปกับเขามั่งล่ะบอกไม่ละครับเอาเงินเอาไว้
อีสามเฟสลงเหลือเฟสเดียว อ้าวนั่งห้องมิเตอร์เลย
เอาไว้เอาไว้ สร้างบ้านเอาไว้
ไปคุยกับช่างกรได้ศักดิ์สยามมาหาเลย
เอ่อซื้อของหรือเอาไว้ดูแล
<laughs>
นะในครอบครัวดีกว่าครับ
อีอีบนตึกเนี่ยโอ้ยขึ้นไปมีแต่สาวๆ
<laughs> นี่นะฮะความคิดเขานี่ไอ้เจ้าหลานนี่ยังฮะยังสนุกยังอะไรอยู่
อีคันนี่สองหมื่นเลย
นะครับ นี่ตอนจะสูบบุหรี่เนี่ยพ่อแม่ห้ามนะบอกอายุยังไม่ถึงยี่สิบอย่าเพิ่ง
แล้วพี่เคยว่าไว้มันซื้อมาสองหมื่นมากัน <laughs> เอาไว้ทำงานเออ
เออ พอเต็มยี่สิบโบ้นเอาละเริ่มคว้าบุหรี่มา
ซ่อมเยอะเอ้
เนี่ยผมก็บอกว่าโอ้ยอะไรที่ไม่ดีอย่าเอาใส่ร่างกายนะ
นี่แหละเอาไว้ใช้งานเราไม่เสียดายมันใช่ไหม
ถ้าใส่ไปบ่อยๆมากๆเข้าแก่ตัวไปนี่อาการมันจะออก
อิสุก็ไว้ทำงาน
นะโรคมันจะ มารบกวนนะทำให้เราต้องรักษาทำงานไม่ได้เสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมาย นี่ต่อไฟฟ้าเสร็จซ่อมประตูให้แล้วเสร็จ แอดเอากี่บาท
ต้องขึ้นดอยขึ้นอะไรมั่งมะ
บอกไม่เอาครับ อืม
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตา
อ่า
แทบจะไหล <laughs> นี่นะฮะพอพูดถึง
อี อีสุกระบะเลย
ความน่ารักของเขาเนี่ยตอนที่เขาเรียนอยู่นี่โอ้โหประคบประหงมเขา
สี่ประ
นะปลุกปั้นมานี่เหมือนเด็กปั้นเลยนะ เนี่ยนะครับ
สี่ประตูมันภาษีแพงยังเด้อ
ตัวเริ่มเลยแหละนะฮะรถคันนี้เขาก็ซื้อมาเงินสดนะ
หกพัน
ซื้อมาแค่สามหมื่นกว่าบาท
เออก็คือปิกอัพมันแค่เก้าร้อยอะ
นะซ่อมไปด้วย เอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกของนะให้พี่เขยเนี่ยแหละไปทำงานทำการและตัวเองก็ไป
คันนี้ภาษีแค่เก้าเก้าร้อยเองนะ
เอ่ออยู่กรุงเทพอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะแต่ไปกลับนะเที่ยว
เครื่องน้อย
นะเพื่อความสะดวกนะแอด
โอ้ยธรรมดามสองพันกว่าเนอะรถรถ
เอ่อออกรถยนต์มา สักคันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเปลืองหน่อยแต่ว่าโอ้ยเราทำมาหากินเก่งนี่
รถดีเซลใช่ไหม
เขาไปออกรถมาคันหนึ่ง
อืม
นะ สี่ประตูโอ้ขับวิ่งเฉยเลยป้ายแดงโล่เลย
เหรอ
นะครับ เนี่ยนะครับไม่รู้เขาผูกพันอะไรกับ
แต่ก็ถือว่าแพงนะแล้วก็บางทีเราใช่
ผอ. มากนะฮะ เนี่ยพอมาเรียกใช้นี่นะเเขาก็จะพูดเลย บอกโอ้ถ้าไม่ใช่บ้านผอ.นะเสร็จไปตั้งนานแล้วครับ <laughs> ยิ่งไอ้ตัวเล็กด้วยตัวหลานนั่นด้วยแล้วก็โอ
ก็ว่าก็เวลาไปทำงานอะไรก็ต้องเอาเอาของเราไปให้
้ เออหัวแรงจิ้มทีเดียวนะ
เราก็เขียนบิลไว้
เเห็นคนอื่นเขาบอก
เออเขียนบิลไว้แล้วก็
ห้าร้อยบาท <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรไม่เสียอะไรสักอย่างนะฮะมันเป็นเพราะ
เออ เจ๋งเจ๋ง
นะกระแสไฟมันมันเกินมันแรงมันเข้าไปปุ๊บมันทำให้
เอาเอาให้ละเอียดเอาความรู้ให้เยอะ หากินได้สบาย
ไป
ขอบคุณขอบคุณ
ไปกระทบกระเทือนไอ้แผ่นบอร์ดนะแผ่นปิ้น นะปิดเปิดประตูนั่นแหละ ขอบคุณครับเจ้าแอดครับนะกลับแล้ว รีโมทมาลองกดดูทีหนึ่งสินี่นะฮะวิ่งฉิวเลย ทีเนี้ยสะดวกแล้วจะเข้าจะออกบ้าน
ไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ
นะขับรถไม่ต้องลงฝนตกไม่ต้องเปียก
ลูกศิษย์มาทำให้เอาหัวแรงจิ้มไปตัวเดียว
เนาะ ต้องหากุญแจ
วิ่งป๋อเลย
คว้ารีโมทห้อยเอวไว้ นะครับ
อ่า เซ็นเซอร์ยังตัดถอยหลังได้
นี่ถอยหลังได้ หยุดได้ นะ เซ็นเซอร์กันหนีบนะทำงานได้ นี่นะดำๆนะที่เสานะฮะสองข้าง
ปิดประตูตรวจสอบเซ็นเซอร์
เสาโน้นกับเสาเสานี้เสานี้มองไม่เห็น นะครับสองตัวนี้มันชนกันนี่ตัวนี้เห็นนะครับถ้าคนผ่านหรือรถผ่านวัตถุผ่านปุ๊บมันจะถอยหลังทันที
ส่วนอีกสองตัว ปุ๊บ โอเค ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ
โอเค
ขอบคุณน้องแอดน้องแอด
แค่นี้ก็ โอ้ยดีใจไม่ต้องไปเสียเงินนะฮะ
ลูกศิษย์คนโปรดนะจากการเอาหัวแรงมาจี้นิดเดียวใช้ได้เลย
ไปซ่อมประตูในสวนนี่ นะช่างคนอื่นมาเขาคิดเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
เขาบอกเขาเปลี่ยนบอร์ดใหม่ นะค่าแรงด้วยอะไรด้วยบอกแล้ว สองพันห้าร้อย ครับโอ้ยเจ้าแอดมานี่บอกไม่เสียสักบาท ขอบคุณน้องแอดนะครับสวัสดีครับ
จุด อ่า โอเค